ตัวตึกแฝดเปโตรนัสเนี่ยมันไม่ได้สูงที่สุดในมาเลนะ สรุปคือเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดบ้านเรานะครับ Chicken and egg คือผมจะบอกว่ามาที่เนี่ยเจอ homeless แนวแนวนี้เยอะมากนะ คือสร้างเชื่อมถึงกันแล้วก็จุดจบสายตามันมองไปเห็นตัวย่าน KLCC นะครับร้านอาหารโคตรเยอะเลยคนก็โคตรเยอะเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันห้ามกินเบียร์ในที่สาธารณะหรืออะไรยังไงนะที่นี่ Hi. ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะ ทริปนี้ผมจะพามาเที่ยวมาเลเซียครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่มาประเทศนี้ นะทริปล่าสุดที่ผมไปคือฮ่องกงนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ งอกทริปออกมาใหม่นะครับ ก็ได้เป็นทริปมาเลเซียนะครับ ครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันนะ ตอนนี้ผมเพิ่งออกมาจากตม.นะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าเมืองนะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองด้วยรถไฟ ด่วนพิเศษนะครับ ก็คือตัวสีชมพูนะ ขวามือนะครับ มันจะจอดแค่ไม่กี่ป้ายนะ แต่ว่าตัวซ้ายมือนี่มันจะจอดหลายป้ายนะครับ ก็จะกึ่งกึ่งหวานเย็นนะ อันนี้คือตั๋วรถไฟผมจองมาจากในเว็บนะครับ ตั้งแต่เมืองไทยนะ คือถ้าเรา ไม่รีบนะครับ ก็ นั่งรถบัสก็ได้นะ ประมาณ100นะครับ แต่ว่าอันนี้ประมาณ400นะครับ ประมาณเกือบเกือบ400 บาท นะครับ เนี่ยนะลงมาก็จะเห็นป้ายนะ ซ้ายขวานะครับ เราจะไปทางซ้ายนะ ป้ายสีชมพูนะครับ ประมาณนี้นะครับ คือมันจะใช้เวลาเร็วกว่านะ ประมาณ 35 นาทีนะครับ แต่ว่าตัวขวานี่ใช้เวลามากกว่า 35 นาทีนะ
A few moments later.
ตอนนี้เวลา6โมงนะครับ6โมงเย็นนะ ก็ผมนั่งรถไฟ KLIA นะครับ จากสนามบินนะครับขบวน Express นะครับ ก็มาถึงที่สถานี KL Central นะครับ แล้วก็จุดหมายต่อไปเนี่ยผมจะไปเช็คอินที่โรงแรมนะ ก็ต้องนั่งรถ metro นะครับ จากสถานี KL Central ไปนะครับ อีกประมาณ 2-3 สถานีนะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ ผมดูจาก Google Map นะครับ เดินทางง่ายนะทุกคนเนาะอันนี้เป็นสถานี metro นะครับ สีที่เราต้องต่อไปที่โรงแรมนะ อันนี้ผมก็ดูจาก Google Map นะครับ แล้วก็ดูสีเยานะ ว่าทางเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเคาน์เตอร์นะ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเป็นตู้ซื้อตั๋วอัตโนมัตินะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย เท่าที่ไปส่องดูตรงตู้ซื้อตั๋วเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบซับซ้อนเลยนะทุกคน มีภาษาอังกฤษให้เลือกนะครับ แล้วก็มีสายรถไฟขบวนรถไฟอะไรอย่างเงี้ยให้เลือก ก็จริงๆมาดูตาม Google Map ได้เลยนะ เดี๋ยวผมต้องซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็ไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับ เพราะตอนนี้เย็นแล้วนะ ตอนนี้ผมได้ตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้นะ KL Central นะครับ แล้วเราก็จะนั่งไป2สถานีไปสถานีนี้นะครับ ก็ถึงโรงแรมของเรานะ ไปกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์มนะเนี่ยนะครับ เราเข้ามาแล้ว แล้วก็ดูป้ายนะ แค่นั้นเองนะครับ ของเราแพลตฟอร์ม1นะครับ ก็ไปซ้ายมือนะ ผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปที่พักนะครับ ไปเช็คอินนะ จากสถานีเนี่ยผมต้องเดินไปโรงแรมประมาณ300 เมตรนะทุกคน แถวนี้ก็คือคืนดีนะ ถึงแล้วนะครับที่พักของเรานะครับ นะอันนี้ผมได้เป็นห้องเดี่ยวนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเตียง2ชั้นนะครับแต่ว่าพักคนเดียวนะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวนะทุกคน ก็สะอาดนะครับแล้วก็ไม่แพงนะ อันเนี้ย ทั้งหมดเนี่ย 2,400 บาทนะครับทั้งหมด3คืนนะ ก็ตกคืนละ800นะครับประมาณนี้นะทุกคน จริงๆดีกว่าที่ผมคิดไว้นะคือห้องมันไม่ได้เล็กมากแล้วก็ได้ห้องน้ำส่วนตัวนะครับ นะ ที่สำคัญคือห้องมีหน้าต่างเลยนะทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยหลังทีวีเนี่ยเป็นหน้าต่างตรงนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย เนาะบางทีห้องเล็กๆหลายๆที่หลายๆประเทศเนี่ยมันจะเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างนะครับ no window นะ เดี๋ยวผมต้องเก็บของนะครับขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้คือปลั๊กของประเทศมาเลเซียนะครับมันจะเป็นปลั๊ก3ขาที่หัวปลั๊กไม่เหมือนกับบ้านเรานะทุกคน เนาะเราต้องเตรียมอะแดปเตอร์มาด้วยนะไม่งั้นจะใช้ไม่ได้นะครับที่นี่ไม่มีเตรียมให้เหมือนฮ่องกงนะเนี่ย มันจะเป็นขาอย่างเงี้ยนะครับเราต้องใช้แบบนี้นะ ที่ฮ่องกงเนี่ยหลายโรงแรมเขามีอะแดปเตอร์เตรียมไว้ให้นะครับแต่ว่าที่นี่ไม่มีนะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือห้องน้ำของที่นี่นะครับมันจะมีสายชำระนะที่ฉีดตูดนะครับแต่ว่ามันจะไม่มีหัว นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนคือต้องหมุนวาล์วตรงนี้เอาแล้วมันก็จะพุ่งออกมาเลยนะน้ำมันไม่มีตัว คอเป็ดเหมือนบ้านเรานะเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย นะ
A few moments later.
ตั้งแต่เครื่องลงจนมาถึงตอนเนี้ย นั่งรถไฟเข้าเมืองนะครับเช็คอินโรงแรมนะครับเก็บของ อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงนะครับ3ชั่วโมงครึ่งนะ ผมต้องหาข้าวกินแล้วนะเพราะว่าหิวแล้วนะ Chicken and egg. Thank you. นี่นะครับที่ผมสั่งไป อาหารมาเลเซียมื้อแรกนะ อันนี้คือใกล้ๆที่พักนะครับผมขี้เกียจเดินไกลนะทุกคน เดี๋ยวมาชิมกันนะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารมื้อแรกนะครับ อาหารมาเลเซียมื้อแรกนะ แล้วก็ที่กินไปทั้งหมดอ่ะมันมีน้ำด้วยนะครับ ผมสั่งน้ำด้วย โดนไป 20 ริงกิตนะครับ ก็ประมาณ 160 บาทนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมอาจจะไปเดินหา เครื่องดื่มกินนะครับ เขาบอกว่าซื้อที่มินิมาร์ทของ คนอินเดียนะครับ มีขายเนาะ แต่ราคานี่ผมไม่รู้เท่าไหร่ เห็นเขาบอกว่าราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ อากาศก็โอเคอ่ะ เหมือนบ้านเราอ่ะไม่ได้ร้อนมากนะ ที่มาเลนะครับ คือบางแยกก็ไม่มีไฟแดงให้คนนะ คือมันก็มีนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้ครบทุกด้านนะ คนก็ต้องแบบ หาจังหวะแล้วก็ข้ามเอาเองนะครับ ตรงนู้นเป็นตึกแฝดนะครับปิโตนัสนะ ก็ เดินจากที่พักไปประมาณ 2 กิโลนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่เดินวันนี้นะ
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งนะครับที่มาเลเซียนะครับที่ไทยก็เที่ยงคืนนะครับสำหรับการมาเที่ยวมาเลครั้งแรกวันแรกนะครับผมโดยรวมก็ happy นะ บ้านเมืองก็ดูน่าเที่ยวนะครับอาหารก็ สำหรับผมอ่ะคือถูกปากนะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยอย่างโรงแรมเนี่ยผมเสริมนิดนึงคือที่เนี่ยเขาจะมีการเก็บภาษีของนักท่องเที่ยวนะครับก็คือ visitor tax นะครับ คนละ10ริงกิตนะครับต่อคนต่อคืนนะตอนแรกผมนึกว่าเก็บแค่10ริงกิตต่อคนนะครับแต่ว่ามันมีคำว่าต่อคืนด้วยนะอย่างผมพัก3คืนเนี่ยผมก็โดนไป30ริงกิตนะครับประมาณ240บาท เนาะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็การเดินทางนี่ก็เดินทางง่ายนะคือรถไฟมันไม่ได้ซับซ้อน มากเหมือนกับญี่ปุ่นนะครับใช้ Google Map เดินทางได้แบบสบายเลยนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปไหนต่อเนี่ยผมก็ยังไม่มีแผนนะครับแล้วก็อาจจะตื่นสายเหมือนเดิมนะครับเป็นสไตล์ของผมนะเรามาเที่ยวนะครับเราไม่ได้มาทำงานนะ อาจจะเจอกันตอนแบบ เที่ยงตอนบ่ายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแล้วกินข้าวเสร็จแล้วค่อยหาที่ไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะวันนี้ผมต้องพักผ่อนแล้วนะครับเพิ่งไป กระดกเบียร์มานะครับราคาเบียร์จริงๆก็ไม่ได้แพงมากนะกระป๋องยาว ประมาณ100กว่าบาทนะครับ100นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ
One day later.
จริงๆตอนนี้คือไม่เช้าแล้วนะก็คือบ่าย 2แล้วนะครับพอดีว่าผมตื่นสายนะ แล้วก็วันนี้ผมออกมาเนี่ยจริงๆอ่ะยังไม่มีโปรแกรมอะไรเลยแต่ว่าคิดขึ้นได้ว่าเราก็ไปสัญลักษณ์ของเมืองแล้วกันนะครับผมจะไปแถวตึกแฝดเปโตรนัสนะครับ ก็ผมต้องเดินจากที่พักไปประมาณ2กิโลนะ แล้วก็ดูแล้ววันนี้แดดก็ไม่ได้แรงนะครับ อาจจะร้อนนิดนึงแต่ก็เดินได้นะ2กิโลก็ถือว่าเดินดูเมืองไปนะครับ แล้วก็คงไปหาข้าวเที่ยงกินแถวนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปไหนต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วก็ซ้ายมือ ที่นอนอยู่ homeless นะครับ คือผมจะบอกว่ามาที่เนี่ยเจอ homeless แนวนี้เยอะมากนะ ที่จริงบ้านเราก็เยอะนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่คิดว่ามาเลก็จะมีเยอะขนาดนี้ เนาะอันนี้คือในเมืองหลวงนะกัวลาลัมเปอร์นะครับ ระหว่างทางไปตึกแฝดปิโตรนัสนะครับ ผมผ่านย่านออฟฟิศนะ มันก็เป็นย่านธุรกิจอะทุกคน แล้วมันก็มีคล้ายๆกับสตรีทฟู้ดเล็กๆนะ ผมก็เลยเดินเข้ามาดู Hi อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกข้าวแกงนะ ของกินก็น่ากินนะทุกคน ของทอดอะไรพวกเนี้ย โดนัทก็มีนะครับ แล้วก็มีพวก เสื้อผ้า ผมว่าผมต้องหาอะไรยัดปากหน่อยแล้วนะ บางอย่างก็น่ากินนะครับ สรุปคือเป็นเหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดบ้านเรานะครับ แต่น้ำจิ้มเขาอร่อยกว่านะ เป็นน้ำจิ้มหวานนะครับ ก็โอเคนะครับทุกคน ไม่แพงด้วยนะ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าผมมาถึงตรงห้าง ซูเรีย KLCC นะครับ มันเป็นห้างที่ติดกันมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้มันจะเป็นKLCC Park นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะ แต่ว่าผมต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่คนเขาถ่ายรูปกันนะครับ ผมจำได้มันไม่ใช่มุมนี้นะ มันจะไม่มีตึกห้างตัวนี้บังนะ ห้างซูเรีย KLCC เนี่ย นี่นะครับ ฝั่งนี้คือผมมาถูกแล้วนะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่คนเขาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีตึกบังนะ มันจะไม่มีตึกห้างซูเรีย KLCC บังนะเมื่อกี้ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นตึกปิโตรนัสเลยนะครับ คือจะบอกว่าตัวตึกแฝดเปโตรนัสเนี่ยมันไม่ได้สูงที่สุดในมาเลนะ มันจะมีตึกที่สูงกว่าอีกประมาณ2ตึกนะครับ อันนี้สูง 450 เมตรนะครับ แต่ว่าตึกที่สูงกว่าเนี่ยปาไปเกือบ700 เมตรนะ แล้วก็บรรยากาศฝั่งเนี้ยก็จะเห็นคนเดินไปเดินมา รอถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ธงของ ขบวนทัวร์นะครับกรุ๊ปทัวร์นะ บริเวณหน้าตึกเปโตรนัสนะ มันก็จะมีคนแบบมันก็จะมีช่างภาพนะครับ ผมไม่รู้ว่ารูปเท่าไหร่ เพียบเลยนะครับ ช่างภาพหน้าตึกปิโตรนัสนะ ผมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ครับเนี่ยที่นั่งๆอยู่แล้วก็มีพวกโทรศัพท์ มีแฟลชมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือ ช่างภาพฟรีแลนซ์ทั้งหมดนะครับ บริเวณหน้าตึกปิโตรนัสนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ผมเจองานออกแบบที่หนึ่งนะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยผมก็เลยเดินมาดูนะ นี่นะครับ อันนี้มันเป็นสะพานนะครับ ที่เชื่อมสองฝั่งหากันนะครับ ออกแบบโดย Veritas Design Group นะครับ ความยาวเขาเขียนไว้ว่า 300 กว่าเมตรนะครับ 340 มั้งประมาณนี้นะ คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือตรงนี้มันใกล้กับตัวย่านศูนย์กลางของมาเลนะ ก็คือตรงตึกปิโตรนัสนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่สะพานมันเชื่อมไปคือย่านเมืองเก่านะ แล้วก็ตรงกลางอ่ะมันจะโดนตัดขาดด้วย ถนนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับไอเดียเขาคือการเชื่อมพื้นที่สองฝั่งเข้าหากันนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงกลางภาพนี่คือตึกแฝดนะ แล้วก็ไอตัวสะพานเนี้ย มันก็อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วตรงปลายสะพานอ่ะทางลงไปเขาก็บอกมันเป็นชุมชนโบราณนะครับ ชุมชนอนุรักษ์ชุมชนเก่าแก่อะไรของมาเลเขาอ่ะ เนาะ ความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในอควาเรียมนะ ผมไม่รู้ว่าตอนคืนเขาเล่นแบบ lighting อะไรขนาดไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆตอนเนี้ยถ้าแสงมันเยอะกว่านี้แล้วแสงมันลงมาเป็นรูๆเนี่ยอันนี้คือสวยเลยนะ แล้วมุมมองเขาเนี่ยดีมากนะทุกคน คือมันมองไปมันก็เห็นตึกแฝดปิโตรนัสเลยนะครับ เนี่ย ไอเดียเขาก็คือดีอ่ะ คือสร้างเชื่อมถึงกัน แล้วก็จุดจบสายตา มันมองไปเห็นตัวย่าน KLCC นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะของสะพาน ที่สะพานมันเชื่อมมานะครับ ที่เขาบอกมันเป็นชุมชนโบราณชุมชนเก่าแก่นะครับ ก็จะเป็นอาคารแนวราบนะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยคนนะครับ ประมาณนี้ ฝั่งนู้นก็คือฝั่ง KLCC นะครับ
A few moments later.
นี่นะครับซ้ายมือก็ เป็นขอทานนะ มาเลก็เยอะนะทุกคนคือ ในกรุงเทพบ้านเราอ่ะมันก็เยอะนะแต่มาเลก็เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วส่วนมากที่เห็นอาจจะเป็นคนแขกหน้าแขกหน้าติดอินเดียอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่า ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ ขวามือนะครับเพียบเลยนะ ขอทานนะทุกคนตอนนี้คือผมอยู่บูกิตบินตังนะครับ นี่นะ บูกิตบินตังก็เป็นย่านช้อปปิ้งนะครับ อันนี้คือตึก Star Hill นะครับก็มันอยู่ที่บูกิตบินตังนะครับ คือคนออกแบบเป็นคนออกแบบที่เคยทำคลาร์กเคย์ที่สิงคโปร์นะครับ ตึกนี้มันหลายปีแล้วนะทุกคนคือดีไซน์มันก็เลยดูแบบ ไม่ค่อยใหม่อ่ะ วันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเดินเที่ยวเดินดูเมืองนะเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปที่ สตรีทฟู้ดที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะ ตอนนี้คือเวลา 1 ทุ่มกว่าแล้วนะครับทุกคนดูท้องฟ้าคือยัง สว่างอยู่เลยนะ จริงๆผมก็ยังไม่หิวเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวมันอยู่ใกล้ก็เดินมาดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง คนเยอะด้วยอันเนี้ยคนเริ่มแบบออกมากินข้าวเย็นกันนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นร้านปิ้งหมูไทยด้วยนะครับ ทุเรียนก็มีนะแต่ทุเรียนที่ผมดูอ่ะที่เขาแกะไว้อ่ะไม่น่ากินนะเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยนะครับ มันประมาณ50 ริงกิตนะ ก็ประมาณแพ็คละ400 บาทนะครับ อันนี้น้ำผลไม้นะ ฝั่งขวามือมันเหมือนจะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งกินด้านหน้า คือจะบอกว่า ย่านเนี้ยคนกินเบียร์กันแบบ ก็กินกันตามร้านอาหารปกติเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันห้ามกินเบียร์ในที่สาธารณะหรืออะไรยังไงนะที่นี่ เนาะ ร้านอาหารเยอะมากนะไทย เวียดนามก็มีนะจีนก็มีอินเดียก็มี ผลไม้ก็เยอะนะครับมะพร้าวทุเรียนแล้วก็พวกน้ำปั่นนะ ร้านอาหารโคตรเยอะเลย คนก็โคตรเยอะเลย ผมอะจริงๆอะผมชอบเดินอะไรอย่างงี้นะ แต่ผมอะไม่ค่อยชอบ เรื่องของปริมาณคนนะ ถ้าเกิดแบบเดินแล้วแบบ เดินเดินหยุดหยุดคนแน่นๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลย อันนี้เคบับเนื้อนะครับ 14 ริงกิตนะครับ ยังไม่ได้กินนะ แล้วก็ลูกชิ้นทอด fish ball นะครับ ไม้ละ 3 ริงกิตเนาะ อร่อยไหมไม่รู้นะ จริงๆก็ไม่ต้องเข้าร้านก็ได้นะครับ มาสตรีทฟู้ดก็เดินกินอาหารไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ดีนะ ผมว่าได้กินหลายอย่างนะ แต่ร้านอาหารปีกซ้ายเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นเต็นท์ขายอาหารเนี่ย คนแบบมากินกันจริงจังมากเลยนะทุกคน มันเป็นแบบกึ่งๆร้านแบบร้านอาหารอ่ะ มันเป็นร้านอาหารจริงจังอ่ะ สำหรับเคบับก็จริงๆเฉยๆนะ ก็อร่อยอยู่อะแต่ว่าก็แบบไม่ได้ว้าวมากนะทุกคน รู้สึกว่าเคบับที่ผมกินที่ ตุรกีอ่ะอร่อยกว่านี้นะครับ ที่ญี่ปุ่นก็อร่อยกว่านี้นะอันนี้มันสูตรแบบกึ่งๆแกงกะหรี่นะครับ เนาะ แต่ว่าที่ตุรกีกับญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นซอสบาร์บีคิวนะ ผมชอบแบบนั้นมากกว่านะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ผมเดินจากตลาด นัดกลางคืนนะครับ แล้วก็เดินกลับที่โรงแรมเอาเพราะมันไม่ไกลนะ สำหรับวันนี้ก็ที่ผมพาไปดูมานะ ก็มีพวก งานออกแบบนะครับ พวกงานแลนด์มาร์กนะครับ ที่มาเลเซียนะ ในกัวลาลัมเปอร์ แล้วก็พาไปดูตลาดนัดกลางคืนนะครับ พาไปหาอะไรกิน วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่จะพาไปไหนต่อก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะ ผมก็ยังไม่มีแผนเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีครับ